ทหารพร้อมผู้นำชุมชนมีการประชุมแผนเผชิญเหตุรองรับผู้อพยพนะครับถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้ลุกลามตามแนวชายแดนของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับหลังทหารพม่ามีการส่งกำลังพร้อมอาวุธเตรียมปะทะกับทหารกะเหรี่ยงของฝั่งไทยนะครับ หลังมีรายงานว่ากองบัญชาการทหารกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บีจีเอฟ ซึ่งมีพันเอกพิเศษหม่องชินตู่เป็นผู้บังคับการได้สั่งการให้ร้อยเอกฉ่วยเซผู้บังคับร้อยอาวุธหนักนำกำลังพร้อมอาวุธปรส.แล้วก็ปืนคอไปสนับสนุนกองกำลัง บีจีเอฟ ที่กองบังคับการควบคุมที่ 1 บ้านใหม่จีงูอำเภอแลงปวยจังหวัดผาอันของพม่าครับ ภายหลังจากที่ถูกกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธก้าวหน้าโจมตีที่ตั้งต่างๆบริเวณพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการควบคุมที่ 1 ห่างจากชายแดนไทยด้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากประมาณ 4 กิโลเมตรเมื่อ 2 วันก่อน ล่าสุดกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธก้าวหน้าถูกถล่มด้วยอาวุธหนักจนต้องล่าถอยไปทางทิศใต้แล้วนะครับส่วนความเคลื่อนไหวในจังหวัดตากพันเอกกฤษพันธสาผู้บังคับหน่วยทหารพรานที่ 35 พันเอกโสพลนันทสุวรรณผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 และนายสืบพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์นายอำเภอท่าสองยางก็มีการประชุมกันและก็เตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุในการรองรับผู้อพยพจากที่มีการต่อสู้ลุกลามตามแนวชายแดนด้านอำเภอท่าสองยางเบื้องต้นก็ได้ออกไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านตามแนวชายแดนซึ่งยังคงมีขวัญแล้วก็กำลังใจดีทุกคนนะครับ